ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะฮะแม่เรียบร้อยนะพระตำรวจลำปางนะวันนี้พิธีปลุกเสกนะครับ หอพระสร้างเสร็จเรียบร้อยสวยงามอลังการนะครับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ประดิษฐานเรียบร้อยนะครับได้บุญร่วมกันเรียบร้อยนะครับพี่น้องที่ ตอนนี้ข้องใจอยู่นะเรื่องของฟรีผมนะเหรียญที่ผมมอบให้ฟรีคู่กับพระนะครับดังนั้นมีเหรียญสองเหรียญนะคืออันหนึ่งเนี่ยผมมอบให้ฟรี นะทุกคนได้ฟรีแต่หมายเลขนี่มั่วนะฮะ และอีกอันหนึ่งท่านจะต้องเอาโฉนดนะครับมาเพื่อมา เช่าเช่าบูชา เหรียญนะครับที่ตรงกับพระของท่านนะฮะรายได้ก็จะมอบให้โรงพยาบาลเชียงรายนะครับที่ผมอุปถัมภ์อุปถัมภ์อยู่เดี๋ยวนี้นะฮะก็แก่แล้วก็พยายามจะเอาเงินนะที่มีนะหรือที่หาได้ นะฮะมอบให้แก่โรงพยาบาลก่อนตายนะฮะ นะฮะ <laughs> ก็สร้างเหรียญนี้ขึ้นมาก็เผื่อมอบเมื่อวานก็มอบไปแล้วสองล้านนะครับเอาละครับก็ท่านอย่าตกอกตกใจนะมีเวลาหนึ่งเดือน นะครับสำหรับพระที่ตรงกับหมายเลขของท่านนะท่านต้องรีบติดต่อมาหนึ่งเดือนนะครับก็หาทางติดต่อก็โดยจาก เพจนะฮะของเอ็มเมืองพานนะฮะนรินทร์นะฮะแล้วก็ท่านลองถามดูนะครับว่าจะทำยังไงในการที่จะ ส่งโฉนดนะฮะหรือใบเซอร์นั้นมาให้ได้นะเราต้องตอกนะฮะใบเซอร์ทุกใบนะไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะมั่วกัน ไม่ใช่ท่านจะมั่วหรอกไอ้มิจฉาชีพจะมั่วอ้างเป็นท่านนะแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วบอกโอ้นี่ไงผมเก็บไว้สี่รูปเนี่ยสี่โฉนดนั่นไปถ่ายคนอื่นมาแล้วก็มาหลอกนะเราไม่ได้เราต้องขอของจริงนะดังนั้นท่านได้ใบเซอร์แล้วท่านจะหาวิธีติดต่อยังไงส่งมานะก็คุยกันนะครับแล้วเราก็จะจัดการให้นะในหนึ่งเดือนหลังจากนั้นนะเราก็ จะเอาไปจัดจำหน่ายนะครับหมายเลขของท่านก็ถูกจัดจำหน่ายใน ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะฮะให้เวลาท่านหนึ่งเดือนก็รีบติดต่อกันมานะครับส่วน องค์องค์ที่ได้รับฟรีนะฮะสำหรับวันนี้ก็ใครมาที่ภาคอะไร ตำรวจลำปางนะฮะสถานีตำรวจลำปางท่านก็สามารถมารับได้เลยนะฮะแล้วเราก็ต้องตอกโฉนด ใบเซอร์ของท่านไว้ว่าท่านรับพระฟรีไปแล้วนะครับ หรือ จะเช่าบูชาพระองค์ที่มีหมายเลขตรงกันก็วันนี้ได้เลยนะหลังจากนั้นท่านที่ไม่ได้มาอย่าห่วงกังวลหนึ่งเดือนท่านมีเวลานะครับคิดแล้วหาวิธีการนะครับเอาละครับผมจะเดินทางไปแล้วครับสวัสดีนะครับพี่น้อง นะอนุโมทนาบุญทุกท่านนะฮะ ที่เช่าบูชาพระองค์นี้แล้วก็สำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะถ่าย หอพระมาให้ท่านดูนะครับที่งดงาม สวัสดีครับ